The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบกับฮันนี่นะคะ เราเจอกันสัปดาห์ละครั้งผ่าน เอ บี เอ ซี Channel นะคะ พร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจของบุคคลต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายอาชีพนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะพาผู้ชมไปพบกับนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ ถือว่าเป็นมือหนึ่งของวงการแบดมินตันเลยค่ะ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลสำคัญในแวดวงกีฬาไทยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถมีทั้งพรสวรรค์บวกกับพรแสวงที่มีนะคะทำให้เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ทีมแบดมินตันมือหนึ่งเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังเป็นความหวังสูงสุดนะคะ ของวงการนักตบลูกขนไก่ไทยอีกด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณบุญศักดิ์พลสนะหรือคุณแมนนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าเขาทำอย่างไรนะคะ ทุกวันนี้ถึงเป็นมือหนึ่งของแวดวงแบดมินตัน ช่วงนี้ไปพบกับคุณแมนกันเลยค่ะ
กรุงศรี เอส เอ็ม อี ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่งห้าเจ็ดสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอคุณแมนตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฮีโร่คนต้นแบบของเรานะคะอ่ะช่วงนี้คุณแมนเป็นไงบ้างคะ มีโปรเจกต์อะไรอยู่ หรือว่าเพิ่งไปแข่งขันกีฬาที่ไหนมาบ้าง
ครับ ล่าสุดก็ไปแข่งขัน เอ่อ แบดมินตันชิงแชมป์โลกนะครับ ที่ประเทศอังกฤษมาครับ
เมื่อสดๆร้อนๆนี่เอง
ใช่ครับ
ผลเป็นยังไงคะ
ผลตกรอบ สาม อะครับ หรือรอบ สิบหก คนสุดท้ายอะครับ
รอบสิบหก คนสุดท้ายได้ข่าวว่าขับเคี่ยวกันน่าดู
ครับ ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่ารอบแรกเล่นมาถึง สาม เซต อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วไปแพ้ใครล่ะคะ
แพ้เวียดนามครับ
แพ้เวียดนามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยใครได้เป็นแชมป์โลก
ครับ เอ่อ ประเทศจีนครับ
ประเทศจีนเจ้าเก่า
ใช่ครับ จีนกวาดหมดห้า
<laughs> กวาดหมดห้า
ประเภทเลย
ประเภทเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับผม
ก็เป็นไปตามความคาดหมายอ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมถึงแมตช์ที่เพิ่งไปมาที่อังกฤษนะคะ แต่ช่วงนี้แน่นอนนะคะ กว่าที่จะมาเป็นคุณแมนในวันนี้เชื่อว่าทุกย่างก้าวของชีวิตเนี่ยมีความน่าสนใจแน่นอนนะคะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ขอล้วงลึกหน่อยนะว่าตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลยเนี่ยเป็นยังไงเกิดมาในครอบครัวแบบไหนมีพี่น้องกี่คนคะ
โอ้โฮ ก็จริง ๆ แล้วมีพี่น้องทั้งหมด สี่ คนนะครับ ก็จะมีพี่สาว สอง คน น้องสาว หนึ่ง คนครับ
แสดงว่าคุณแมนเป็นคนที่สาม
เป็นคนที่ สาม แล้วก็
และเป็นชายคนเดียวในบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โห งั้นเป็นผู้ชายคนเดียวนี่ถือว่าซนไหมอ่ะ หรือว่าเป็น คือเรียกว่าอะไรนะคะ อ่อนหวานเหมือนพี่หรือน้อง
เห็นคุณ <chuckles> เห็นคุณแม่บอกไม่ ไม่ซนนะครับ ก็คือเลี้ยงง่าย อะไรเงี้ย ก็โดยปกติแล้วเป็นคนเงียบ ๆด้วยครับ
เป็นคนเงียบๆ และปกติพอว่างๆนี่คือเราเป็นคนชอบทำกิจกรรมอะไรคะสมัยเด็ก
ก็คงชอบเล่นกีฬามากกว่า คือเป็นคนชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เล็ก ๆ เลย ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียน หรือว่าก่อนที่จะมาเล่นแบด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ชอบเล่นกีฬา แสดงว่าที่บ้านเนี่ยคือชอบเล่นกีฬาทุกๆคนหรือเปล่าคะสมาชิกในครอบครัว
ใช่ครับ เอ่อ คุณพ่อชอบเล่นครับ คุณแม่ก็เล่นบ้างนิดหน่อย
อืมก็มีอาจจะมีอิทธิพลต่อลูกๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วตอนเด็กๆนี่เรียนที่ไหนอะคะ
ตอนเด็ก ๆ เรียนอยู่ที่สตรีวรนาถครับ
สตรีวรนาถ
ครับผม
เรียนดีไหม
เรียนดีไหม ไม่ดีครับ เพราะว่าจะ จะแบบเล่นเสียส่วนใหญ่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบเล่นมากกว่าที่จะเรียนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และจริงๆแล้วเรามาสนใจกีฬาก็คือกีฬาแบดมินตัน
ครับ
ตอนอายุประมาณเท่าไหร่อะ
ถ้าสนใจจริง ๆ น่าจะเป็นตอนอายุ เก้า ขวบครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
ใครเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา
น่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คือเหมือนแบบได้ไปเล่นแบดอะครับ แล้วก็พาลูก ๆ เนี่ยไปเล่นด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่ เจ็ด ขวบเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนเป็นกิจกรรมในครอบครัวอาทิตย์ละ สอง วัน
อืม
ซึ่งเราก็ไปตีเล่น ๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วคือก็ช่วง เจ็ด ขวบเนี่ย คุณพ่อเขาก็ยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้อะไรเลย ก็อยากให้เราเรียนแบด ก็เลยส่งเข้าไปเรียน
ค่ะ
ก็ไปเรียนได้แค่ สอง อาทิตย์ก็เลิกเรียน เพราะว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบแบด
ไม่ชอบครับ คือเหมือนตอนนั้นยังเด็กด้วย แล้วก็อยู่ดี ๆ ก็จับไปเรียนเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตั้งแต่ เจ็ด ขวบถึง เก้า ขวบเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังไปตีกันเป็นประจำ
เรียนเรียนแบบฝืนๆใจหน่อย
ไม่ แค่ สอง อาทิตย์ ก็คือไม่เรียนแล้วครับ
เอาไม่เรียนแล้วด้วย
ครับแล้วก็เหมือนกับไปเล่นกับที่บ้านมากกว่า อาทิตย์ละสอง
ค่ะ
วัน คือเราไม่ไปเรียน เราไม่อยากให้ใครมาต้องมาจับเรา หรือต้องไปวิ่งคอร์ต หรือไปวิ่งสเต็ป อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ชอบ
คือมันจะมีกฎกติกามากกว่าเล่นกับกับครอบครัวใช่ไหมคะ
เราก็ ใช่ตี ตีครอบครัวก็เหมือนกับว่าตีไปตีมาไม่ต้องคิดอะไร ก็สนุกดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่แล้วเป็นมายังไงล่ะคะที่รู้สึกว่าเอาล่ะเปลี่ยนใจแล้วเราเนี่ยหันมาชอบกีฬาแบดมินตันและจะเอาดีด้านนี้
ก็ตีไปเรื่อย ๆ ตอนนั้นก็ได้ลองหลายกีฬามากเลยครับ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีฬา ช่วงปิดเทอมหรือช่วง Summer เนี่ย จะพาไปแล้ว ไม่เรียนเทนนิสมั่ง ก็จะไปเรียนยิมนาสติก เรียนฟุตบอล อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปเรียนมาหมดแล้ว <chuckles>
ไปเรียนมาหมดแล้ว
ครับ แต่ว่าแบดก็ยังตีอยู่เรื่อย ๆ ก็คืออาทิตย์ละ สอง วันก็ไปตีกับครอบครัว
ค่ะ
จนคุณพ่อเขาเห็นแววว่าแบบ เห็นว่าไม่ ไม่ได้เรียนนะ แต่ทำไมตีได้ อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ตีมาเรื่อย ๆ แล้วก็เริ่มสนุกกับมัน
คือมีเทคนิคต่างๆ
ใช่ ที่แบบคุณพ่อเขาแบบคาดไม่ถึงว่าแบบ เออ ไม่น่าจะตีได้ ก็ก็ก็ตีได้
อ๋อจริงเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเห็นแววตั้งแต่เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถามว่าสนใจไหม ถ้าอยากจะเรียน ก็คือตอนนั้นผมก็เริ่มสนุกกับมันแล้ว
อืม
แล้วก็คุณพ่อถามว่าจะเรียนไหม ถ้าเรียนคราวเนี้ยห้ามออกแล้วนะ คือแบบไม่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนเรียนสัก
ค่ะ
สอง อาทิตย์แล้วก็เบื่อ แล้วก็ไม่เอาแล้ว
เพราะฉะนั้นคือเราเริ่มไปเรียนอย่างจริงจังเนี่ยจำได้ไหมตอนนั้นที่ไหนและใครเป็นคนสอน
ก็จริง ๆ ไปเรียนอยู่แถวบ้านนะครับ ก็คือ เอ่อ ชมรมเสนานิคมอะครับ
ค่ะแล้วจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยต้องต้องถามนิดนึงว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ย
ครับ
กว้างขวางและแพร่หลายเป็นที่นิยมไหมเพราะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยกีฬาที่เป็น
<chuckles> ใช่ครับ
popular เนี่ยมันจะต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ถามว่า ก็ช่วงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นก็มีเห็นคุณพ่อบอกนะครับว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่ง เอ่อ พี่สมพล คูเกษมกิจ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ เหมือนกับตีในระดับโลก อะไรอย่างงี้อยู่
ค่ะ
ก็เลย เออ ก็น่าสนใจว่าอยากจะให้เล่นกีฬาแบด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าท่านผู้นี้เป็นไอดอลของคุณแมนเลยไหม
ด้วยครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คือผมไม่ ก่อนเรียนเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลย จนมาแบบ สิบสี่สิบห้า ผมก็ยังไม่รู้จักใคร <chuckles> รู้จักพี่เขาคนเดียวตั้งแต่แบบเก้า
ค่ะ
ขวบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วยิ่งพอได้มารู้จักตัวตนที่แท้จริง ได้รู้ประวัติความเป็นมาของเขา ก็ยิ่งทำให้แบบ อืม พี่คนนี้เขาเก่งจริง ๆ แล้วก็คือเขามีระเบียบทั้งนอกสนาม แล้วก็ในสนาม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ฉะนั้นตอนที่เราตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะฝึกอย่างจริงจังแล้ว และเราได้มีการวางแผนไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องติดทีมชาติให้ได้ คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
พี่ๆน้องๆที่บ้านนี่สนับสนุนเรายังไงอะ
ก็ ก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็ถือ ถือว่าเป็นแรงสนับสนุนที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คือตอนเด็ก ๆ เนี่ย คุณพ่อเขาจะเหมือนกับคอยวางแผนจัดการให้ทุกอย่าง ขอให้เราแบบรักแล้วก็ชอบที่จะเล่นกีฬานี้เอง อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างแรกเลยคือเป้าหมายแรกเลยที่ตอนเล่นเนี่ย เก้า ขวบเนี่ย คุณพ่อสร้างไว้แล้วว่าจะต้องติดทีมชาติ นี่คือเป้าหมายแรก
คุณพ่อคือวาดฝันไว้เลย
ใช่ครับ
เราต้องเดินไปให้ได้
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคือเรียนเสร็จไปตีแบด เรียนเสร็จไปตีแบด
ครับ ก็ตีตีทุกวันเลยครับ
<chuckles> เป็นอย่างนี้
เพราะว่า เรียนอยู่อาทิตย์ละ สี่ วันตอนนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ส อีก สาม วันเนี่ยมาตีกับคุณพ่อ
หมายความว่าคือ สี่ วันไปซ้อม
ครับก็คือ
ที่สโมสรที่เสนาแต่ที่เหลือที่ตีกับคุณพ่อ
ใช่ครับ ครับ
ก็แปลว่า เจ็ด วัน
เจ็ด วันตีทุกวัน <chuckles>
all week นี่ไม่มีการหยุดพักผ่อนเลย
ใช่ครับ
นะ แล้วเรื่อง
คือตอนนั้นมันรู้สึกสนุกมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรายังมีแรงเยอะด้วยเนอะ
ใช่ครับ ไม่รู้ ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ มันสนุก
<chuckles>
เด็ก ๆ ด้วยครับ
คนที่เหนื่อยน่าจะเป็นคุณพ่อมากกว่า <chuckles>
<chuckles> ใช่ เพราะว่าเขาก็ต้องคอยดูแลเราตลอด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นเรื่องการเรียนเป็นยังไงอะ คือเรามีการ เอ่อ balance ยังไงทั้งสองอย่าง
คือก็ คือเรื่องเรียน คือก่อนที่จะมาเล่นกีฬา คือเราก็ไม่ได้เรียนดีอะไรอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือพอมาเล่นแล้วเนี่ย มันก็ มัน มันก็ ก็ไม่ค่อยได้ตกลงไปมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยัง ยังอยู่ในระดับ
ทรงๆ
ทรง ๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่าเราก็มาเล่นกีฬา ก็ตื่นเช้าก็ไปเรียนปกติ
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยคือพออ่ะเรียนด้วยแล้วก็ซ้อมด้วย แต่แล้วได้ข่าวว่ามีการไปฝึกซ้อมที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
อันนี้นี่คือไปตอนไหนแล้วใครส่งไปอะคะ
ก็ตอนนั้นเมื่อตอนอายุ สิบสี่ ครับ ก็คือเราก็เรียนมาแบดมาได้สักพักหนึ่งแล้วคือก็มีแบบ
ค่ะ
มีโคช มีผู้ใหญ่เขาเห็นแววว่าแบบ อืม น่าจะไปในระดับโลกได้นะ อะไรอย่างเงี้ย น่า น่าจะส่งไปฝึกแบบ full-time หรือว่าเต็มที่เลย อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ประเทศจีน เพราะตอนนั้นเขาขึ้นชื่อมาก
ค่ะตอนนั้นเรียนจบหรือยังในระดับมัธยม
ยังครับ ยังอายุสิบสี่ จบแค่ ม. สาม เองครับ ตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ ม. สี่
คืออยู่ม สี่ แสดงว่าต้องพักการเรียนไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ พักเลยครับ
พักการเรียนไว้แล้วก็ไปฝึกซ้อมที่ประเทศจีน
ครับ ใช่ครับ
ไปอยู่ที่นั่นกี่ปีคะ
คือใช้เวลาจริง ๆ ก็คือประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับแต่ว่าคือผมต้องไปกลับด้วย เพราะว่าไปซ้อมที่นู่น แล้วก็ต้องกลับมาแข่งในเมืองไทย ก็คือใช้เวลาอย่างเงี้ยประมาณ สอง ปี แต่ถ้าอยู่ที่นั่นจริง ๆ อะแค่ปีเดียว
ค่ะ
คือ
ตอนอยู่ที่ประเทศจีนนี่เป็นยังไงคะ เพราะว่าโอ้โหเมื่อหลายปีก่อนนี่น่าจะไม่เหมือนกับสมัยนี้เนอะ
ใช่ครับ
มันลำบากไหมคะ
ลำบากไหม ตอนนั้นก็ถือว่าไม่ลำบากมาก แต่ว่าได้เป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่เด็ก ๆ เลยไม่เคยนอนที่อื่นเลยครับ <chuckles> แล้วไปนอนแบบต่างประเทศ
<laughs>
แล้วคือต้องอยู่คนเดียวด้วย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมีการปรับตัวเรื่องภาษาอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ คือที่ที่เราไปอยู่นี่มันเป็นยังไงคะ มันเป็นเหมือนสโมสรของประเทศจีน และมีนักกีฬาเยอะๆมากันหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่ไม่ใช่ครับ มันเหมือนเป็นศูนย์ฝึกของฟูโจว คือเหมือนกับที่มณฑลนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมหลาย ๆ ชนิดกีฬา
แล้วจะมีคนเก่งๆมาฝึกกันที่นี่
ครับไม่ไม่ไม่ครับ
หรือเปล่าคะ
ก็คือจะเป็นเหมือนคล้าย ๆ ว่าเป็นศูนย์ฝึกของจังหวัดนั้น แต่ละจังหวัดก็จะมีศูนย์ฝึกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเหมือนโรงเรียนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีคนไป train กัน
ใช่ครับผม ก็มีต่างชาติไปเทรนบ้าง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วมีคนไทยอยู่กี่คนน่ะ
คนเดียวครับ
คนเดียวเท่านั้นเลย
ใช่ครับ คือตอนนั้นไม่มีใครเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบต่างชาติก็จะมีฟิลิปปินส์ มีอินโด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อินโดบางทีเขาก็ไปเล่นแบบ Wushu ไปเรียน อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจไม่มีแบดครับ
แล้วคุณมามต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ ทั้งวัฒนธรรมในเรื่องของการกิน ภาษา
โอ้โฮ
สื่อสารกับใครยังไง
<chuckles>
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมอะ
ช่วง ช่วง สอง อาทิตย์แรกก็ คือภาษานี่คือตอนไปก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างฉุกละหุก เราไม่มีการเตรียมเรื่องภาสงภาษาอะไรเลย คือแค่ตัดสินใจไปก็ไป ครับ ก็อยู่คนเดียวประมาณเกือบ สอง อาทิตย์อะครับ คือไม่ค่อยพูดกับใคร แต่ว่ามันก็เหมือนมีโรงอาหาร เราไม่ต้องไปสั่ง แต่ว่าจะมีปัญหาตอนวันอาทิตย์ เพราะเขาหยุด
ค่ะ
ทุกคนจะต้องออกไปหาทานข้างนอก อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็อยู่ที่ศูนย์ฝึก
เราก็อยู่ศูนย์ฝึกออกไปหาอะไรทานข้างนอกบ้าง ก็คือจะพกหนังสือไปเล่มหนึ่ง อยากเอาอะไรก็ชี้เอา พูดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คือ เกือบ สอง อาทิตย์นะครับอยู่คนเดียว
ตอนนี้พูดภาษาจีนได้ไหม
ก็ได้ครับ แต่พูดได้นิดหน่อย เพราะว่ามันก็ลืมไปบ้างแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้ครับ <chuckles>
<laughs> ทีนี้เราอยู่ที่นั่นสองปีใช่ไหมคะไปไปกลับกลับ
ครับ ครับ
แล้วกลับมาแข่งขันที่บ้านด้วย เป็นการแข่งขันระดับเยาวชนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ระดับเยาวชนครับ แล้วก็มีระดับในประเทศแบบชิงแชมป์ประเทศไทยบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะและตอนนั้นเป็นไงคะ ผลการแข่งขันที่เราได้แข่ง ชนะบ้างไหม แพ้บ้างหรือยังไงคะ
ก็คือครั้งแรกที่แข่งชิงแชมป์ประเทศไทย ก็คือตอนนั้นอายุ สิบห้า ก็ได้อันดับ ได้ที่ สาม ครับ
ได้ที่สาม
ครับ
แล้วก็แข่งเรื่อยมา
ก็แข่งเรื่อยมาครับ
สุดท้ายพอกลับจากประเทศจีนก็คืออยู่ประเทศไทย แล้วก็ซ้อมที่นี่
ใช่ครับ
ฟิตซ้อมอย่างหนัก
ใช่ครับ ก็ต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ครับ เพราะว่าถือว่าเรามาทางด้านนี้เต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ จนกระทั่งมาติดทีมชาตินะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะว่าคุณแมนติดทีมชาติเมื่อไหร่และเป็นเป็นไปได้ยังไงอะนะคะ ก็คงจะต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจแน่นอนนะคะ ตลอดจนการแข่งขันที่เพิ่งกลับมาจากอังกฤษด้วยนะคะ ก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่าตื่นเต้นด้วยนะคะ
<chuckles>
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
จริง ๆ ก็ควรที่จะพัก เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นที่ มัน หมอก็บอกว่าอยากให้พัก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าการแข่งขันมันยังมีตลอด ก็คือยังไม่มีช่วง หรือยังไม่มีโอกาสที่จะได้พักจริง ๆ สักที อะไรอย่างเงี้ย
The Hero คนต้นแบบ